นี่นะครับอ่าก็จะเป็นฝาย แล้วก็ที่ปิดน้ำอยู่มุมตรงนี่น้ำก็จะไหลลงมานะครับมาข้างล่างนะครับผม จะเห็นไหมฮะก็จะเป็น นี่นะฮะก็ นี่นะครับผมก็ได้มาอยู่ กึ่งเกือบเกือบกึ่งกลางของแปลงที่ดินตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเพื่อนบ้านด้านข้างของแปลงที่ดินก็จะมีไฟฟ้าอยู่หัวมุมตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยที่เห็นเป็นแนวต้นไม้สูงๆเนี่ย ก็คือเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้ เนี่ยก็ จะเห็นเสาโทรศัพท์อยู่ตรงนู้น คืออ่าตรงนู้นก็จะเป็นเขต ของโรงเรียนห้วยแห้งนะครับ แล้วก็จะปาภูเขาที่เห็นตรงเนี้ย คือเขาอ่าผาทั่งเห็นไหมครับ เนี่ยก็จะเห็นภูเขาแล้วก็จะเห็นวัดหลวงพ่อโตอยู่ตรงนี้เขาลูกนี้ มีต้นไม้บางนิดนึงยังไม่เห็น ตรงนี้ก็คือผาทั่ง เขาแค่ตรงนี้นะฮะนี่ วิวภูเขาฝั่งทิศตะวันออกเห็นไหมฮะ ผมก็ได้มาอยู่ท้ายแปลง ผมก็ได้มาอยู่ท้ายแปลงของแปลงที่ดินนะครับผมคือด้านท้ายจำนวนเนื้อที่ดินอยู่ที่หกไร่แปดสิบ เอ็ดตารางวานะครับผม นี่นะฮะก็คืออยู่ด้านท้ายแปลงที่ดิน ลักษณะเด่นของแปลงที่ดินนะฮะก็จะเป็นที่ติดกับลำห้วยยาวเลยนะครับ นี่นะฮะความดี ความเด่นของแปลงที่ดินนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือว่าที่ดินแปลงนี้ จะอยู่เขตของชุมชนหมู่บ้านป่ากล้วยนะครับผมก็ลองดูวิวนะฮะวิวฝั่งทางทิศใต้แล้วก็จะเห็นเป็นวิวภูเขาเห็นไหมครับตรงโน้นนะฮะ คือฝั่งทางทิศใต้เห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะเป็น ข้ามเขาลูกนี้ก็จะไป ตัวอำเภอบ้านไร่แล้วนะครับผมก็จะห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่ ประมาณ สี่กิโลเมตรนะครับผม นี่นะฮะก็คือว่า ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับผมก็ฝั่งทาง ทิศใต้ตะวันออกเยื้องมาทิศใต้ก็จะเป็นวัดเป็นหมู่บ้านของผาทั่ง ก็จะเห็นวัด หลวงพ่อโตองค์พระนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ขยับมาฝั่งทิศตะวันออกถ้าวิวต้นไม้ตรงนี้ไม่บังนะฮะกอไผ่ตรงนี้ไม่บังเราจะเห็นอ่าเป็นภูเขา เห็นไหมฮะภูเขาตรงนี้ ที่ที่อยู่แนวตรงนี้จะเห็นเป็นภูเขาหมดหมดเลย แล้วก็จะเห็นภูเขาฝั่งอของลำห้วยนี่ฮะตอนนี้พืชเกษตรค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงก็ ยังมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะครับผมนี่นะฮะลำห้วยก็ ความโดดเด่นของแปลงที่ดินนะฮะ ฝั่งทางทิศเหนือของแปลงที่ดินเนี่ย ก็จะมีฝายน้ำล้นคือบนหัวแปลงที่ดินนะครับผมด้านข้างของแปลงที่ดิน ก็จะกันรัศมีเป็นที่งอกที่เกินของแปลงที่ดินอ่ะจากลำห้วยเนี่ยมาก็จะอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดเมตรนะครับผมอันนี้ก็คือ ส่วนได้ส่วนเสียของ ที่ดินนะครับผมที่ของลูกค้าที่จะซื้อไปนะครับผมอันนี้ก็คือ เหมือนว่าเราได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปนะครับผมนี่นะฮะ นี่ คือด้านท้ายนะครับผม